สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์โยคะที่เป็นที่นิยมในตลาดตอนนี้นะครับ ซึ่งก็คือตัวรองเข่า แต่ก่อนอื่นขออธิบายก่อนว่าทำไมถึงต้องใช้ตัวรองเข่าสำหรับผู้ฝึกใหม่ที่เพิ่งเริ่มฝึกโยคะเนี่ยจะมีปัญหามากที่สุดก็คือเวลากดน้ำหนักลงเข่าในท่าหลาย ๆ ท่า อย่างเช่นท่าพวก cat cow หรือว่า low lunge เนี่ยปกติคนจะทำแบบนี้ ซึ่งพอกดน้ำหนักไปลงที่เข่าปุ๊บเข่าจะเจ็บนะครับแต่บอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ควรจะกดน้ำหนักไปที่เข่าจะควรกดไปที่ปลายเท้าแล้วก็ยืดตัวขึ้นมากกว่า เพื่อให้หน้าขาได้ยืดมากขึ้น แต่อันเนี้ยเป็นการที่แบบพูดง่ายสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยจะยังไม่สามารถทำได้หรอกนะครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหมสำหรับการที่จะต้องไปซื้อที่รองเข่าบอกตรงๆ ก็คือก็ไม่จำเป็น ถ้าคุณมีผ้าแบบนี้อยู่แล้ว ก็สามารถเอาผ้าพวกนี้มาลองใช้ได้อย่างที่สาธิตให้ดูเมื่อกี้ หรือบางท่านก็อาจจะใช้เสื่อที่มีอยู่แล้วนี่แหละพับเป็น 2 ชั้นนะครับแล้วก็วางเข่าอันนี้ก็จะสามารถช่วยรองรับได้ระดับหนึ่งนะครับแต่สำหรับบุคคลที่ต้องการที่รองเข่าจริงๆจังๆเนี่ยวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้ฟังว่าในตลาดเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นพวกแผ่น PU หรือว่าแผ่น PVC แบบนี้นะครับ ซึ่งบอกตรงๆว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นเศษที่เหลือจากการผลิต คุณนึกออกไหมครับ เหมือนกับเวลาทำคุกกี้เนี่ยเรา cookie cutter มาตัดแป้ง dough ปุ๊บมันจะเหลือเศษตามขอบๆนี่แหละครับคือเศษเหล่านั้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยทางร้านหลาย ๆ ร้านไม่ควรนำมาจำหน่ายด้วยซ้ำเพราะว่ามันแค่เศษชิ้นงาน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาเอามาใช้เป็นสวอชทำอะไรแบบนี้ เพื่อที่ว่าจะได้ดูสีให้ลูกค้าดูแค่นั้นเอง แต่หลายร้านเนี่ยก็เอาตรงนี้ซึ่งเป็นเศษงานเนี่ยเอามาขายในราคาที่แบบคู่นึง500อะไรแบบนี้ ซึ่งพวกนี้มันไม่ได้รองรับเท่าไหร่ ถ้าจะซื้อแบบนี้แนะนำว่าไม่ต้องซื้อเลยดีกว่า ก็แค่พับเสื่อมาก็คือเท่ากัน เพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นความหนาเท่าเสื่อปกติอยู่แล้วนะครับ มันจะไม่ใช่พวกอุปกรณ์โยคะจริงๆ ที่ทำมาเพื่อสำหรับรองรับเข่า ซึ่งพวกนี้จะมีความหนามากกว่า จะหนาเป็นเซนไม่ได้หนาแค่ประมาณ 5 มิล 6 มิลอะไรประมาณนี้ ส่วนสำหรับที่รองเข่าโยคะนะครับในตลาดตอนนี้แบบแรกที่จะมาคุยถึงก็คืออันนี้ ซึ่งเรียกว่า yoga jelly นะครับทำมาจากตัวซิลิโคน ซึ่งอันนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นดีทนทานใช้ได้ แต่ปัญหาก็คือว่า area ในการรองรับตรงนี้ค่อนข้างเล็ก ฉะนั้นเวลาลงเข่าไปปุ๊บเนี่ยเข่ามักจะไปชนขอบข้างๆพวกนี้ ซึ่งพอชนปุ๊บเนี่ยมันจะแข็งทำให้เจ็บ ซึ่งมันก็จะทำให้มันไม่ใช่ purpose ของมัน เพราะว่า purpose ของตัวเนี้ยมันคือการรองรับเข่า ซึ่งถ้าใช้ไปแล้วมันเจ็บก็คงจะไม่เหมาะ ทางร้านก็ไม่ได้มีมาจำหน่ายนะครับอันนี้ แล้วปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากทีเดียว ต่อไปก็จะเป็นแผ่นรองเข่าที่ทำมาจากวัสดุ NBR อันนี้ตอนนี้ไม่มีตรงนี้ให้ดูแต่เดี๋ยวจะไปหารูปมาให้ดูนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแผ่นหนาๆใหญ่ๆประมาณขนาดนี้เลย ซึ่งจะมีความหนาเป็นเซนๆเลยนะฮะ อันนั้นก็คือจะเป็นแบบว่า 2 เซน3 เซนก็มี ปัญหาของวัสดุ NBR ก็คือว่ามันจะยวบเกินไป ซึ่งเวลาใช้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีความเสถียร เพราะว่ามันมีความหนามาก อันนั้นก็เลยจะไม่แนะนำเช่นกันนะครับ ส่วนของทางร้านที่นำมาจำหน่ายเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ ซึ่งถูกออกแบบดีไซน์อะไรมาเรียบร้อยแล้วว่าโอเคเป็นขนาดที่เหมาะสมที่สุด แล้วก็พกพาง่ายไม่เหมือนพวก NBR ที่ต้องพับต้องอะไร อันนี้ก็เป็นชิ้นๆเก็บใส่กระเป๋าได้เลย แต่ถ้าเจอรูปร่างแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างมันจะเหมือนกันหมดนะครับ อย่างเช่น2อันนี้ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับทดสอบดูว่าความหนาแน่นเหมือนกันไหมดูอันนี้เนี่ยงอได้ง่าย ๆเลย แต่ดูอันนี้นี่งอไม่ไปเห็นไหมครับฉะนั้นไม่ว่าจะหน้าตาเหมือนกันเนี่ยแต่ความจริงความหนาแน่นอาจจะไม่เท่ากันก็ได้นะครับ ฉะนั้นเวลาเลือกก็ควรเลือกให้ดีๆแล้วกันว่า รองเข่าที่มีความหนาแน่นพอใช้ได้ใช้งานได้ดีปัญหาของไอ้รุ่นนี้อย่างเดียวก็คือเลยว่าคุณไม่ควรจะไปหักมันถ้าหักเนี่ยมีสิทธิ์ฉีกขาดได้ แต่ถ้าคุณใช้ธรรมดาไว้รองเข่าเฉยๆเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ
Okay.
สุดท้ายแล้วนี่นะครับก็อยากจะสรุปให้ฟังว่าสำหรับผู้ที่ใกล้ที่จะยืดได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์พวกนี้เสริมก็ได้ใช้ผ้าหรือว่าพับเสื่อเอาก็ได้นะครับแต่สำหรับผู้ที่ต้องการที่จะซื้อแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ควรจะเลือกอันที่มีความหนาแน่นที่พอดีพอดีไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปนะครับถึงจะเป็นรองเข่าที่เหมาะกับทุกคนได้